โมทนายกมือกันเอาเองเด้ออนุโมทนาสาธุเอากันเอาเองนะเข้าใจไหม เออ ใครอยากจะ birthday ตอนนี้ก็ birthday ไปก่อนตกใจป้าสวยกว่ายายหนิง ไปพาดพิงยายหนิงอีกแล้วแล้วก็นี้กูก็จะจะโดนสาบอีกอย่าไปเทียบกับยายหนิงเพราะยายหนิงเขาชอบสภาพหน้าแบบนั้นเขาบอกว่าสั่นไปก็คือแบบเขาไม่สวยเขาก็ขออยู่แบบนั้นก็คือไม่อยากไปว่าเขา นะอย่าไปว่าเขาเลยไม่เป็นไร เออเขาเป็นรุ่นแม่ฉันแล้วฉันก็เลยแบบไม่อยากจะฟาดเขาโอ้อันนี้ก็เห็นอีกนะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมองจ้องไปเลย
เออ นะทุกคนไม่ไปวัดที่ลพบุรีหรอ วัดลพบุรีกูทำตั้งแต่นมตั้งตั้งตั้งนานแล้วอะ เออเอาทำไมจำกัดอะอ๋อมันเห็นนมนมนม ทุกคนมันจำกัดฉันไปแล้วเพราะว่ามันเห็นนมนมฉันดังนั้นวันนี้ฉันจะแวะมาทักทายแป๊บเดียวแล้วกันเนาะ นะลพบุรีไม่ไปแล้วลพบุรีไปตั้งแต่เด็กๆแล้วแหมอี TikTok sensitive เนาะเห็นนมนมกูนิดเดียวมาทำเป็น มึงเห็นเลยเห็นเต้าแล้วนี่แค่หัวเนี่ยที่เห็นนะ เออเฮ้อเอาละจำกัดกูจำกัดคนดูกูอีกแล้วยังไม่ถึงสามร้อยเลย มึงเป็นไรอี TikTok นะ รอบก่อนที่ป้าพูดถึงอีคเมนป้าก็ปิวเลยเออใช่มันแข็งมัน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 ไอ้นี่อันนี้มันน่าจะเห็นนมนมฉันเมื่อกี้ฉันนมนมหน่อยนึงมันไอ้นี่เลย โอ้โหเห็นยังไม่ได้เห็นเลยนมนมกู นะทุกคน ร่วมอนุโมทนากันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปทำบุญ นะ
นี่ไงคนนี้ ไม่ใช่
เล็กอันนี้เปล่าเล็กสลันเล็กอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนเข้ามาชวนคุยด้วยเหงา อ่ะสามร้อยแล้วสวัสดี ใครอยากรู้เรื่องอะไรถามมาก่อนแล้วจะมาพูดแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวจะกินแล้วนี่ดูอาหารโต๊ะฉันก่อน นี่ยำยำทีนส์ยำทีนส์ TikTok พูดได้ไหมยำทีนส์อ่ะ โอ้ TikTok พูดได้ไหมยำทีนส์อ่ะ
ยังไม่เอา
ยำเท้าไก่ เอาหายไปไหนกันหมดอ่ะเพื่อนๆอ่ะก็คือเข้ามาดูกันอย่างเดียวเลยแล้วน่ากินใช่ไหมแม่หนิงเออน่ากินเนาะเพื่อนเป็นคนทำให้กับข้าวทุกอย่างไม่ได้ซื้อเลยนะจ๊ะเพื่อนเป็นคนทำเอง Happy birthday ขอให้ได้ผู้ไวๆนะป้าพรุ่งนี้นะแม่เออแม่กล้วยพรก่อนก็ได้แม่นก ดีมากดีมากทุกคนเธอฉันจะเห็นแค่หน้าฉันแค่นี้นะ
ปีมันมาแล้ว
อิ่มเธออยู่เฉยๆนี่เพื่อนกลัวอีนี่ค่ะเพื่อนกลัวอีจู โอ้แค่นี้ไปกลัวมันงงแท้ละ
ก็ไม่ชอบอ่ะ
ป้ากินกับใครกับข้าวอย่างเยอะกินกับเพื่อนๆทั้งนั้นเลยผัวไม่มีอันนี้ส่วนคนนี้พี่ชายนี่พี่เมียมันอยู่นี่แต่เมียมันยังไม่มา
ไม่ต้องมาทางนี้
เออแล้วก็นี่ป้าอ้วนวับ <laughs> กินแค่นี้ เอ้ยมันจำกัดคนอ่ะเพราะมันเห็นนมนมฉันใครว่าอีป้าไม่สวยเพื่อน
มันระบุเลยเหรอว่าจะใส่
แจ๋วแจ๋วเบาเบาหน่อย เพราะว่าฉันใส่แอป ฉันใส่แอปมันก็เลยจะบอกว่าเออดูดีขึ้นมานิดนึงจริงๆก็แบบ
ป้าแฟนมีคนที่สี่หรือเปล่า
ออนอุ่งเป็นกิ๊กกับ อะไรอะออนอุ่งเป็นกิ๊กกับ หมีไม้อะไรอะไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่ได้ search บ้านนี้ทำน้ำพริกอ่องกินเออเบาหวานดีมาก ดีสุดๆ เธอมันจำกัดคนดู แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้จะแต่งตัวแบบไม่หนมนมอีกให้ดูอี TikTok นี่นะ เออ โอเค แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายเธอ เดี๋ยวไว้ไปเจอกัน tomorrow ถ้าพรุ่งนี้ tomorrow เหงาจะมาดราม่าที่นครพนมหน่อยป้า เดี๋ยวเขาก็หาว่าครูเข้าข้างอีก เออ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย